28 เมษายน 2567 เมื่อคืนนี้น้องยูกิและยูกิแบรนด์พี่ยูนานทำการแสดงอยู่ที่ ตลาดดีมาร์เก็ตอมตะ 10 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี พอจบงานน้องก็ออกมาโพสต์บอกว่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณความรักความเมตตาจากทีมผู้บริหารตลาดดีมาร์เก็ต และทีมงานที่ได้มอบความไว้วางใจให้น้องยูกิได้มาสร้างความสนุกสนานที่ตลาดดีมาร์เก็ตไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปจากน้องยูกิ ในแวดวงวงดนตรีแบบนี้ที่เล่นในผับในบาร์และร้านอาหาร ตลอดจนงานบุญงานกุศล งานปีใหม่งานสงกรานต์โดยทั่วไป วันนี้ต้องยกให้หนุ่มสาวจากค่ายไหทองคำ เบอร์หนึ่งอินดี้ของประเทศไทยลำไยไหทองคำแดนเซอร์ซื้อบ้านเงินสด 6 ล้าน เงินเดือนแดนเซอร์ชายอีก2คนคนละ 60,000 ถึง 100,000 บาทใกล้ๆขึ้นกับงาน และไม่รวมค่าทิปด้านหน้าเวทีนะครับ ความจริงก็มีหลายวงหลายค่ายหลายสังกัดที่ผลิตวงแบบนี้ออกมาป้อนตลาด ยืนหนึ่งวันนี้นามสกุลไหทองคำล้วนๆเลยนะครับกำลังใจน้องใหม่ใจเกินร้อยอย่างน้องยูกิเพ็ญผกา ก็เปิดตลาดเป็นขวัญใจวัยรุ่น ประเภทเพลงอินดี้มาแรงแซงโค้งอยู่ในขณะนี้นะครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้ จะพาไปรู้จักพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง ภูเขาทองเป็นเจดีย์บนภูเขาจำลอง ตั้งอยู่ในวัดสะเกตราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานครนะครับ จากพระราชประสงค์เดิมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงดำริให้สร้างปรางย่อมุมไม้ 12 ขนาดใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกของพระนคร คล้ายพระเจดีย์วัดภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่เนื่องจากโครงสร้างมีน้ำหนักมาก ดินเลนในบริเวณนั้นไม่สามารถรองรับได้ องค์ปรางจึงทลายลงมา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นภูเขาทองขึ้นดังเช่นปัจจุบันนี้ ซึ่งพระองค์ได้ทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพ.ศ. 2408 เป็นอันว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้สร้างแบบเดิม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นภูเขาทองในยุคปัจจุบันที่เราเห็นทุกวันนี้ ปีพุทธศักราช 2420 บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นครั้งแรก ปีพ.ศ.
2441 บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นครั้งที่สอง ปีพ.ศ. 2509 บูรณะ บุกระเบื้องโมเสสสีทองที่องค์พระเจดีย์ การออกแบบก่อสร้างสถาปนิก สมเด็จพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือทัดบุญนาค สร้างพระปรางฐานย่อมุมไม้12 และสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติยังได้เป็นผู้สร้างตอนที่เป็นภูเขาทองในปัจจุบันอีกด้วยนะครับ การก่อสร้างบรมบรรพตภูเขาทองใช้เวลาถึง2รัชกาล คือแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บนยอดเจดีย์มีการบรรจุพระธาตุซึ่งได้รับการบรรจุถึง2ครั้งในปีพ.ศ. 2420 และปีพ.ศ. 2441 มีทางขึ้นทั้งสองทางในทิศเหนือและทิศใต้ ปัจจุบันบรมบรรพตถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ก่อสร้างโดดเด่นในบริเวณเขตนั้นเนื่องจากความสูง 59 เมตรหรือเท่ากับตึก 19 ชั้นเคียงคู่กับโลหะปราสาทวัดราชนัดดาบรวิหารซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก และในช่วงวันลอยกระทงของทุกปีจะมีงานวันสำคัญของบรมบรรพตก็คืองานพิธีห่มผ้าแดงภูเขาทองซึ่งมักจะจัดงานต่อเนื่องกันยาวถึง10 วัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงมีดำริให้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองไว้เป็นปูชนียสถาน ในพระนครเหนือดังที่กรุงเก่า มีวัดภูเขาทองซึ่งตั้งอยู่ที่ชายทุ่ง มีองค์พระเจดีย์เป็นที่สำหรับชาวบ้านชาวเมืองพระนครศรีอยุธยาลงไปประชุมเล่นเพลงและสักวาในเทศกาลประจำปีโดยรัชกาลที่3ได้ทรงเลือกเอาบริเวณวัดสระเกศเป็นที่ก่อสร้าง พอถึงรัชกาลที่4เมื่อปีพ.ศ. 2406 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้สร้างใหม่ การก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่4ยังไม่แล้วเสร็จ จนถึงสมัยรัชกาลที่5จึงโปรดเกล้าให้ทำการก่อสร้างภูเขาทองที่ยังค้างอยู่จนสำเร็จ การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในองค์พระ มีอยู่หลายครั้งที่สำคัญเมื่อปีพ.ศ.
2442 รัฐบาลอินเดียได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดได้จากเนินพระเจดีย์เก่าที่เมืองกบิลพัสบรรจุภายในพระอบ มีอักษรเมาริยะจารึกไว้ว่า พระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นของพระพุทธเจ้า ตระกูลศากยราชได้รับแบ่งปันในเวลาถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ให้แด่รัชกาลที่ 5 แล้วจึงโปรดเกล้าให้นำมาบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตก็อย่าลืมมากราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุที่ ภูเขาทองแห่งนี้นะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า คำพูดคนไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนินทาไปเถอะพูดไปเถอะ ส่วนเงินในบัญชีเท่านั้นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตและความสุขของเราฉะนั้นจงทำงานหาเงิน อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นเลยนะครับ เกิดเป็นเสือไม่ต้องขู่ก็ดูเกรง เกิดเป็นสิงห์ไม่ต้องเบ่งก็เก่งกล้าเกิดเป็นหงส์ไม่ต้องบินก็สง่า เกิดเป็นคนดีแบบธรรมดาไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่าและดูดี เกิดเป็นคนดีแต่ไม่ธรรมดาโอ้อวดฉกฉวยทุจริต อันนี้ก็ไม่มีใครนับหน้าถือตา ขอให้เป็นคนดีแบบคนธรรมดาไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่าต่อทุกคน เติมให้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะหลายท่านบรรดาแฟนคลับรอช่วงท้ายๆของรายการอยู่อยากจะได้ข้อคิดดีๆวันนี้ผมมีข้อคิดเกี่ยวกับการทำงานมาส่งท้ายนะครับบอกว่า ทำงานที่ไหนให้เรียนรู้จากผู้ที่เก่งกว่า ถ้าเราเก่งกว่าเหนือกว่าก็ให้เมตตาต่อผู้ร่วมงาน ไม่มีเจ้านายมีแต่คนให้แบบอย่าง ไม่มีลูกจ้างมีแต่คนร่วมสร้างทางธุรกิจ คิดอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ทำงานที่ไหนก็สบายทำธุรกิจอะไรก็เจริญขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ